สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆ เจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผม และคำพูดผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ และคำพูดผมไม่สามารถนำไปเป็นมาตรฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ และคำพูดผมก็เชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องสายเลือด LUNC Classic นะครับ Luna Classic เราแดงนะครับ แดง เวลาขึ้นขึ้นบันไดครับ เวลาลงลงลิฟต์นะครับ ที่หลายๆคนเพื่อนๆที่พูดกันครับว่า Luna เราลงลิฟต์ตรงนี้ครับที่ผมบอกไว้ทุกครั้งว่า การลงทุนนะครับก็ให้ตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดสิบ นะครับ มันขึ้นได้มันลงได้ครับ และรถมีหลายขบวนครับ ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็ได้ซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ลงครับ ลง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  น่าจะลงเยอะอยู่นะ ผมคิดว่าน่าจะลงเยอะอยู่ แต่คงจะไม่เยอะมากนะครับ ไม่เยอะมาก อันนี้ก็เดาเฉยๆครับ เดาล้วนๆนะครับ อย่าเชื่อนะครับ แต่ว่าผมเองผมก็ตั้งซื้อ ตั้งซื้อไว้นะ ตัวผมเองนะ แต่ผมไม่แนะนำให้ตั้งซื้อตามนะ ผมตั้งซื้อไว้ สี่สี่สี่ห้า แล้วก็ อ่า สามสอง นะครับ แล้วก็ยี่สิบ ยังอยู่นะ ยี่สิบ ผมยังไม่เลิกตั้ง ผมยังตั้งไว้ ยี่สิบ ลงมาเก้า เพราะว่าผมซื้อไม่เยอะนะครับ ผมซื้อไม่เยอะ ซื้อตามผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อตามผมเลย เพราะผมซื้อไม่เยอะนะครับ ผมซื้อทีเล็กทีละน้อยเท่าที่ผมพอเก็บเล็กผสมน้อยได้นะครับ เพราะว่าที่บ้านมีรถมอเตอร์ไซค์หลายคันนะครับ ตะกร้าหน้ารถเลยมีหลายใบนะครับ ก็เก็บไปทั่วนะครับ ก็เลยซื้อได้บ่อยกว่านะครับ บ่อยแต่น้อยนะครับ ไม่ใช่บ่อยแล้วเยอะนะครับ เห็นผมทำคลิป อุ้ยผมซื้อเยอะแน่เลย มีเป็นสิบสิบยี่สิบล้านไหมครับ ผมมีไม่เยอะครับ บอกเลยว่าผมมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าด้วยจำนวนเงินที่ที่เสียไปรอบแรกก็เยอะอยู่ แล้วไหนจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้หนี้ใช้สินอีก โอ้ย มากมายครับ อีลุงตุงนังครับ ก็เห็นผมมาทำคลิปแบบนี้ยังก็ว่า เอ้ย มีตังค์แน่เลยครับ ไม่มีครับ ไม่ ไม่มี ซื้อกันเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าผมก็แค่มาบอกเล่าเรื่องราว เออ ผมคิดแบบนี้นะ ผมซื้อ เออ ผมอะไรแบบนี้ประมาณนี้มากกว่านะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มทำช่อง ช่องเกี่ยวกับ LUNC Thailand เลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ Luna เลย ก็ ก็บอกกล่าวเรื่องราวเลยว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะครับ เราก็ไม่ได้มาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนนะครับ เพราะว่า Luna Classic มันเป็นเหรียญที่อันตรายนะครับ ในสายตาผมก็ยังอันตรายอยู่นะครับ แต่ในความอันตรายมันก็ฝากความหวังนะครับ อย่างเมื่อวานขึ้นไปครับ ก็ทำให้ผม ถ้าผมถอนออกทั้งหมด ผมจะได้กำไรประมาณสอง สองเท่าตัวเกือบสามเท่าตัว นะครับ แต่ผมก็ไม่ถอนครับผมพูดเลยว่ายังไม่ถอน ผมไงผมก็ไม่ถอน เพราะว่าจุดมุ่งหมายผม ถ้าไม่ไปถึงจุดนั้น ผมก็ยอมเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ผม ตั้งเป้าผมนะครับผมก็เลยไม่ไม่มีผลกับการลงนะครับ ต่อให้ลงลงไปแค่ไหน ผมก็ไม่มีผลสำหรับผมนะครับ เพราะว่า ถ้าลงมายิ่งเยอะมาก ผมก็ซื้อใหม่ครับ ผมผมก็อยู่ประมาณนี้เองไม่ไม่มีอะไรนะครับ ใครหลายคนอาจจะเออมองแปลกแล้ว เล่นให้ได้อะไร ก็เล่นเล่นให้ได้เงินเนี่ยนะครับ แต่เงินตรงเนี้ย ผมต้องการ จุดที่มุ่งหมายของผมให้สูงที่สุดนะครับ การซื้อขายแบบนี้มันมันอันตรายนะครับ ถ้าเราซื้อที่ ห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวเราตั้งขายที่ห้าสิบห้าเราลงมาซื้อสี่สิบแปดเนี่ย ผมคิดเลยว่า ผมคิดเลยว่านะครับซื้อไม่ได้นะซื้อไม่ทันออเดอร์มันเยอะนะครับ เนี่ย ออเดอร์มันเยอะนะครับมันขวางกันไปขวางกันมานี่เองนะครับ มัน มันเลยเข้าซื้อไม่ได้นะครับ ไงก็เข้าซื้อไม่ได้นะครับ การเข้าซื้อได้ก็คือต้องซื้อแบบกำกวมนะครับกำกวม คล้ายๆกับ market ประมาณนั้นเลยครับ ถ้าเราจะเข้าซื้อนะครับ ก็ซื้อ market นะครับครับ market ก็ได้ market แบบอ่าอย่างเงี้ย มันก็จะมีจังหวะที่ขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณอ่าห้าสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ช่วง market เนี่ยเรากดปุ๊บอย่างราคาสี่สิบแปดเราจะได้สี่สิบเก้าอะไรเงี้ยมันก็ได้ market นะครับ ก็คือซื้อได้เลย ซื้อเก็บไว้นะครับ แล้วก็ ไปรอขายที่ห้าสิบกว่า อย่างเงี้ยได้ครับ แต่ถ้า กด market บางทีกด market สี่เก้าไปแล้วปุ๊บ ลงต่อไป ถึงสามสิบห้านะครับ ถึง ยี่สิบห้าเท่าเดิมเนี่ยหรือยี่สิบเท่าเดิมเนี่ย อันนี้ก็ดอยสูงนะครับดอยสูงวิดสูงมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพีๆคนไหนดอยมากๆก็ ส่งเบอร์โทรไอ้ส่งที่อยู่มาได้ครับ เดี๋ยวผมส่งพวกอาหารแห้งพวก เอ่อข้าวสารอาหารแห้งขึ้นไปให้บนดอยนะครับ แล้วถ้าต้องการผ้าห่มก็ต้องต้องแจ้งด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้พัสดุกล่องใหญ่ อันนี้ก็ยอกๆนะครับ <laughs> อย่าไปซีเรียสครับผมไม่อยากให้เครียดกับเรื่องการเงินนะครับ เครียดการเงินแล้วสมองไม่ไม่เปิดนะครับ ก็วันนี้ก็ มันก็เป็นวัฏจักรนะครับ การขึ้นลงนะครับ มัน มันขึ้นสวนกระแสมากไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ซื้อขายแบบมีสตินะครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ทประมาณนี้แล้วกันครับ แต่ถ้าสายยาวอย่างผมเนี้ยผมตัวผมสายยาวผมเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับการขึ้นกันลงนะครับ แต่ถ้าสายสั้นเนี่ยสะดุ้งนะครับผมพูดเลยว่าถ้าลงอย่างเงี้ยสะดุ้งนะครับ เพราะว่าที่จะสะดุ้งคือเราใช้เงินเงินก้อนเดียวใช่ไหมครับ มันก็จะสะดุ้ง แต่ถ้าเรามีเงินสองก้อนมันก็จะไม่สะดุ้งครับ ถ้าเงินสองก้อนคือหมายถึงว่าก้อนนี้เราเราซื้อเลยฟึบ นะครับ แล้วอีกก้อนหนึ่งเก็บไว้แล้วเพื่อขายนะครับพอขึ้นไปเราก็ไปขายก้อนที่เราซื้อไว้ต่ำนะครับ แล้วไอ้ก้อนที่เราซื้อสูงนะครับ เราก็เก็บไปขายที่สูงกว่า แบบนี้ถึงจะได้นะครับ ก็คือเงินก้อนหนึ่งต้องแบ่งสอง เงิน เงินกองหนึ่งต้องแบ่งสองก้อนนะครับ ถ้าจะเล่นระยะสั้น ณ ตอนนี้นะ ณ ชั่วโมงนี้นะครับ แต่ต้องระวังเรื่องค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นนี่รู้สึกจะโหดนะครับ เล่นจุดเดียวตอนนี้เจ็บนะครับ บอกบอกเลยว่า ถ้าสั้นๆเจ็บนะครับ ถ้าเหรียญน้อยเจ็บนะครับ มันมันติดลบติดลบค่าคอมเลยล่ะนะครับ แล้วก็ซื้อเหรียญกลับมาจะก็จะได้ไม่ไม่ ได้ไม่เท่าเดิมเท่าที่ขายไปนะครับ ถ้าราคาไม่ต่างกันเกินสามจุดนะครับ ตอนนี้เล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเล่นหนึ่งจุด ถ้าจะเล่นหนึ่งจุดอย่างที่ผมเล่นต้องเล่นระดับล้านเหรียญขึ้นนะครับ แต่ละรอบนะครับ ถึงถึงจะเล่นได้นะครับ แต่ก็เสี่ยงนะครับ ต้องจำไว้เลย ผมบอกเลยว่าผมไม่แนะนำให้เล่นช่วงนี้มันเสี่ยงเพราะราคามันเหวี่ยงแรงมาก มันขึ้นลงแบบอู้ เหมือนแบบปีนขึ้นจากปีนจากกกมะพร้าวค่อยๆไต่ขึ้นไปกว่าจะขึ้นถึงกกสุดเลยครับ มือขวาชายกกมะพร้าวพาดล่วงยันพื้น นี่ครับคอนเซปต์นี้เลยเหมือนต้นมะพร้าวไปกับคว้าปุ๊บล่วงบึกนะครับ เนี่ยคว้าผิดล่วงเลยครับมันมันก็จะ ประมาณนี้เหรียญเหรียญ Luna Classic เราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือผมได้บอกเลยว่าตั้งความหวังไว้แบบดีใจสามสิบ เสียใจเลยว่ามันจะเป็นศูนย์หรือมันจะพังทลายหรือมันจะทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะได้ไม่ต้องบอบช้ำนะครับ แล้วก็ เหรียญเนี่ย หลายท่านก็บ่นว่ามันมีการปั่นกระแสนะครับ แต่สำหรับผมที่ผมมองนะผมมองผมมุมมองผมนะมุมมองส่วนตัวนะผมมองว่า ไม่ใช่รายใหญ่ที่ปั่นโดยตรงครับก็รายเล็กๆอย่างเราเนี่ยนะครับปั่นกันเองนะครับปั่นกันเอง อ่ารายใหญ่เขาเพียงแค่นั่งดูครับเขาซื้อจากราคาต่ำเนี่ยเห็นไหมครับรายใหญ่เขาไม่มายุ่งเลยเห็นไหมครับราคาสูงกันเนี่ย ทำไมเขานิ่งครับเขานิ่งเพื่ออะไรนิ่งเพื่อจะให้ราคาขึ้นไปอีก โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่าเราอ่ะเป็นรายเล็กแล้วเราปั่นกันเองครับ ปั่นกันเองดันราคากันเองนะครับ แล้วพอถึงราคาสูงสุดปุ๊บถ้ารายใหญ่เขามองจนถูกใจเขาจะมาวางขายเลยตึ้มสี่ร้อยล้านเนี่ย หรือพันล้านสี่ร้อย สี่ร้อยสัก สามออเดอร์ติดๆเนี่ยโอ้บอกเลยสยองขวัญนะครับ เขาก็จะได้เงินจำนวนอันไปครับแต่เราเนี่ยเป็นผู้ปั่นครับไม่เหมือนเหรียญอื่นเหรียญอื่นก็คือต้องรายใหญ่มาปั่นโดยตรงแต่นี้ไม่ใช่ครับอันนี้เหรียญเรากระจายอำนาจไปเยอะมากทุกรายเล็กๆถือเหรียญกันเป็นล้านเหรียญเป็นแสนเหรียญนะครับเป็นหมื่นเหรียญอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำให้เกิดกระแสได้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับแต่ถ้าเรื่องทางเทคนิคนี่ ผมไม่รู้ครับเพราะว่าที่ผมพูดมาคือจินตนาการแล้วก็คาดเดาล้วนๆนะครับมันเชื่อถืออะไรไม่ได้นะครับ ผมเลยมองว่าช่วงนี้คือ นั่งเฉยๆนะครับดูกราฟนะครับลงก็ลงไปนะครับไม่เป็นไร ลงไปก็แหงมองซ้ายมองขวามีตะการอรถอันไหนอีกที่มีตังเหลือ ขอซื้ออีกสักน้อยแน่ประมาณนี้ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพราะมันไม่มีอะไรครับมาแค่บอกเตือนกันว่า มันสามารถเป็นศูนย์ได้ทุกวินาทีนะครับเตรียมใจรับไว้นะครับอย่า หลงดีใจกับราคาที่ขึ้นไป อันตรายต่อจิตใจอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ขอทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็ ทำงานอย่างปลอดภัยและกลับมาถึงบ้านอยู่กับครอบครัวกินข้าว กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ก็ผมไม่มีอะไรตอบแทนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องนะครับ ก็ขอบพระคุณมากจริงขอบคุณขอบคุณนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้าไปพูดคุยในไลน์กลุ่มก็มีนะครับไลน์กลุ่มฟรีทุกกรณีนะครับ ก็แถมพาไปติดดอยฟรีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ